สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม ทุกคนกลับมาพบกับคุณครูสุจิตตาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาดิจิตอลนะคะ ชั่วโมงนี้เราเดินทางกันมาถึงชั่วโมงที่ หก แล้วนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์ที่แล้วนี้นะคะ เด็กๆได้ทดลองเล่นเกมเตติสไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วนะคะอ่าสำหรับในวันนี้เราก็จะยังอยู่ที่เกมเททิสเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยฝึกการแก้ปัญหานะคะ ตามสถานการณ์ที่คุณครูเนี่ยกำหนดให้เด็กๆน่าจะยังจำบล็อกต่างๆได้ดีนะคะ บล็อกต่างๆที่อยู่ในเกมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่หนึ่งแบบที่สองที่สามนะคะ แบบที่สี่ที่ห้า หก และก็แบบที่เจ็ดนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนี้คุณครูให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดเกมเตติสที่มีลักษณะของ อ่า บอร์ดเกมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยวางบล็อกโดยการระบายสีลงไปนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมีบล็อกมาให้เด็กๆอีกเหมือนเคยนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของบล็อกที่ มีเป็นไงคะ เงื่อนไขมากยิ่งขึ้น อ่า มาดูกันเลยนะคะ ก็คือในบล็อกแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง เด็กๆสังเกตว่านะคะ มันจะไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเดียวแล้วเห็นไหมคะ จะมีลักษณะของ อ่า ถ้าเรียกก็คือจะเป็นลักษณะของอุปสรรคมาให้เด็กๆนะคะ คิดแก้ปัญหาเพื่อที่จะนำบล็อกมาวาง อ่า มาดูกันเลยนะคะ แบบที่หนึ่งเราจะเอาบล็อกไหนมาวางบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราก็จะระบายสีลงไปนะคะ ในแบบที่หนึ่ง อ่า มาดูกันเลย บล็อกที่หนึ่งที่เราจะเอามาวางระบายสีลงไปนะคะ
หนูใช่ค่ะมีตา มี สี ลูกค้า ที่มัน มันคือ
อืม ต่อไปชิ้นที่สองคุณครูจะเลือกเป็น
ลูกไหนนะ
ชิ้น สี่เหลี่ยมนะคะ อ่า แบบนี้ แน่นอนว่าชิ้นที่สาม ก็จะเลือกเป็นชิ้น นี้นะคะ ตาม ขนาดที่กำหนดให้เลย
อืม
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้การบ้านที่เด็กๆจะต้องไปทำก็คือในบล็อกที่สองนั่นเองนะคะ เด็กๆก่อนอื่นเด็กๆก็วาดภาพนะคะ วาดภาพบล็อกเหล่านี้ลงในสมุดก่อนนะคะ โดยการทำยังไงคะ นับช่องเนาะ อ่า ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม สี่ และก็ช่องที่ห้า แบบนี้นะคะ ส่วนในแนวนอนเด็กๆก็นับตามให้ได้จำนวนตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนบใบงานนี้ไว้นะคะ ท้ายคลิปให้เด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำไประบายสีตามบล็อกที่กำหนดให้เหล่านี้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนการใช้บล็อกหรือว่าการหมุนบล็อกนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วก็ให้ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูขอลาไปก่อน ในชั่วโมงหน้าจะมีเกมสนุกๆสถานการณ์อย่างไรมาให้เด็กๆเล่นอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ